อืมโอเค เดี๋ยวเราจะมา ขึ้นเรื่องใหม่แล้วก็ไม่ไม่ใหม่ขนาดนั้นนะครับ เป็นเรื่องความคล้าย ความคล้ายเนี่ย ผมรอมาถึงสักพักแล้วถึงจะเริ่มความคล้าย เพื่อที่พอจบบทเนี้ย เราจะเจอตัวเอกหนึ่งตัวของ เรขาคณิต เห็นไหมเราเรียนมาครึ่งเทอมเนาะขาดเรื่องอะไรไปของเรขาคณิตที่เราไม่ได้เริ่มเลยเนี่ย ตรีโกณมิติเนาะ เราจะนิยามตรีโกณมิติไม่ได้ถ้าไม่มีความคล้ายนะเพราะไม่อย่างนั้นฟังก์ชันตรีโกณจะไม่มีนิยาม อ่ะเราจะมาดูว่ามันจะไปถึงตรีโกณมิติอย่างไรนะครับ ความคล้ายเราเจอมาบ้างแล้วนะ ความคล้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราใช้ระบุเนาะความสัมพันธ์ของรูปเรขาคณิตที่รูปร่างมันเหมือนกันนะก็คือทรงเดียวกันเลย แต่ว่าขนาดไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นสองรูปเนี้ยใช่ไหม เหมือนกันเลยรูปร่างเนาะแต่ว่าขนาดมันต่างกัน เราจะนิยามนะครับว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยคล้ายกันหรือว่า similar เนาะ similar เป็น adjective แต่เราต้องใช้ verb to be นะครับ ต้องมี verb ช่วยรองรับนะ adjective ไม่สามารถใช้เป็น เป็น verb ได้นะ ดังนั้นเราจะใช้ว่าสองรูปมันคล้ายกันถ้า มุมเท่ากันทุกมุม และนะฮะ และด้านที่สมในกันเป็นสัดส่วนกันเท่ากัน นะโอเคไหมมุมเท่ากันทุกมุมนะครับ แล้วก็ด้านที่สมในกันเป็นสัดส่วนกัน definition ของความคล้ายอันนี้ต่างจากตอนมัธยมนิดนึงเนาะต่างยังไง สามเหลี่ยมสองรูปเนาะเราเรียนแค่รูปสามเหลี่ยมสองรูปเนาะมันคล้ายกันก็ต่อเมื่อมุมมันเท่ากันทุกมุม ที่สมในกันใช่ไหมอันนี้มันมีคำว่าและด้านที่สมในกันเป็นสัดส่วนกันนะครับ เรา มีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาเพราะเราจะดูรูปหลายเหลี่ยมที่ไม่ใช่สามเหลี่ยมด้วยเนาะเราจะรูปสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมด้วยในเช่นกรณีนี้นะครับ สำหรับรูปสามเหลี่ยมเนี่ยหมายความว่ามุมที่สมในกันทุกมุมต้องเท่ากัน แล้วก็อัตราส่วนของความยาวด้านนะก็ต้องเท่ากันตลอดนะครับ โดยที่สมมติว่าเท่ากันเป็นอัตราส่วน k เนี่ยแปลว่าเราขยายหรือหดเป็นขนาด k เท่าเนาะโดยที่ k เป็นค่าคงตัวนะครับ ที่เราเรียกว่าค่าสัดส่วน หรือว่า proportionality constant เนาะ อันนี้เรื่องเดิมนะครับนิยามเดิมเลยนิยามไม่ต่างจากเดิมมากหรอก เราเจอเรื่องสัดส่วนมาแล้วเนาะในวิชานี้จริง ๆ นะครับ ก็คือเราเจอในทฤษฎีบทของเคลิสใช่ไหมเคลิสเนี่ยเกี่ยวกับสัดส่วนอย่างจริงจังเลยนะครับ เพราะว่าเคลิสบอกว่าถ้าเรามี สามเหลี่ยม เอ บี ซี อ่าว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนาะ อ่ามีสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเรามีด้านที่ขนานไปนะกับฐานนะครับ ก็คือมันมีจุด D ที่อยู่บนด้าน เอ บี แล้วก็จุด E ที่อยู่บนด้าน เอ ซี นะครับ สองอันนี้ขนานกันเนาะ D ขนานกับ บี ซี เขาบอกว่าจะได้ เอ ดี ส่วน ดี บี เนาะเท่ากับ เอ อี ส่วน อี ซี ใช่ไหม อันนี้อัตราส่วนเจอมาแล้วสัดส่วนกันเนาะความเป็นสัดส่วนกัน อันนี้พิสูจน์ไปแล้วใช่ไหมครับ พิสูจน์โดยใช้อะไรเอ่ย พิสูจน์โดยใช้อัตราส่วนพื้นที่นะครับ โดยใช้ พื้นที่เนาะอันนี้ทำมาแล้วครั้งที่แล้วใช่ไหม พอจำได้เนาะ คราวนี้ไปพิสูจน์ซ้ำนะครับพิสูจน์ของเทลิส เจอมาแล้วสัดส่วน เจออะไรอีกเส้นขนานที่กับสัดส่วน เขาบอกว่าเราสามารถขยาย ทฤษฎีบทนี้ได้เนาะ นะครับให้ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม เป็นเส้นขนานอ่ะมีเส้นขนานมาสามเส้นนะครับ มีเส้นขนานกันสามเส้นนะผมขอลากแบบให้มัน แค่ดูขนานกันนะครับ แล้วก็มันตัดกับเส้นตรง T ที่จุด T P เนาะที่จุด A B C นะครับ อันนี้คือเส้นตรง T แล้วมันก็มีเส้นตรง T prime นะครับ สองอันนี้มันตัดกันที่ A B C แล้วก็ A prime B prime C prime นะครับ เขาบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ย อันนี้มันคือบทขยายของเทลิสเพราะว่าของเทลิสเนี่ยมันต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยเนาะอันนี้เป็น T กับ T prime ไม่จำเป็นต้อง คือถ้ามันตั้งฉากกันเนี่ยมันมันเคลียร์อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นส่วนสูง ถ้า T กับ T prime ทั้งคู่มันตั้งฉากกับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ดังนั้น วิธีที่มันจะแปลกก็คือถ้ามันไม่ขนานกันใช่ไหมเนี่ยจะแปลกคราวนี้ทำอย่างไร เขาบอกว่าเออมันพิสูจน์มันสรุปอะไรกันมันสรุปว่า เอ บี ส่วน บี ซี เท่ากับ A prime B prime ส่วน B prime C prime แต่คราวนี้ผมอยากจะให้ดูคำว่านั่นคือนิดนึงเนาะเขาบอกว่าการฉายตามเส้นขนาน คงสภาพสัดส่วน มันแปลว่าถ้าเราดูสัดส่วน เอ บี ส่วน บี ซี เนาะสีดำนะครับแล้วเราฉายตามเส้นขนาน ดังนั้นจุดปลายมันต้องอยู่บนเส้นขนานแต่มันจะต้องไปเจอ T prime ดังนั้นจุด A เนี่ยฉายไปตามเส้น แอล หนึ่ง มันจะเจอที่ A prime จุด B ฉายไปตามเส้น แอล สอง มันไปเจอจุด B prime อันเนี้ยมันเลยกลายเป็นภาพฉายของสัดส่วนของส่วนของเส้นตรง เอ บี บนเส้นตรง P prime เช่นเดียวกันเนาะ บี ซี พอฉายไปปุ๊บมันจะไปเจอ B prime C prime นะครับ เขาก็เลยบอกว่าเนื่องจากสัดส่วนมันเท่ากันเนาะแสดงว่าภาพฉายก็มีอัตราส่วนเดิมมันเลยเรียกว่าการถูกคงสภาพเนาะอันนี้อาจจะเจอ คำว่าคำคงคำว่าคงสภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในทางคณิตศาสตร์เพราะมันแปลว่าเราเปลี่ยนวัตถุแต่มันมีปริมาณปริมาณหนึ่งที่ไม่ถูกเปลี่ยนไปด้วย ถูกไหมเราเปลี่ยนจากที่ที่ คือเราคงเรามี แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม บนพื้นแต่เราเลือกไม้ T แล้วเราเปลี่ยนเป็น T prime เนี่ย มันแปลว่าอัตราส่วนนี้ไม่ถูกเปลี่ยนเลย เราเปลี่ยนวัตถุแต่มันมีปริมาณหนึ่งที่คงตัวตลอดคงสภาพตลอด คำนี้นะครับคณิตศาสตร์สำคัญมากเนาะคำนี้เรียกว่า invariant นะครับ ในคณิตศาสตร์ขั้นสูงเนาะการหา invariant ของวัตถุทางคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันแสดงว่ามันมีปริมาณบางปริมาณหนึ่งที่มันขึ้นอยู่กับอะไรสักอย่างของสิ่งเราเริ่มต้น นะอันนี้คือสิ่งเรียกว่า invariant นะ อ่ะพิสูจน์ยังไงดีข้อนี้ พิสูจน์โดยใช้ Trellis ได้ไหม เออพิสูจน์ยังไงเอ่ย ข้อนี้ เรามี trellis เนาะ trellis มันต้องเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับทำอะไรได้ดีลากสามเหลี่ยมได้ไหม ลากได้เนาะวิธีหนึ่งที่ลากก็คือลากยังไงดีครับ ลากมาจากอันนี้แต่ถ้าลากให้มันง่ายกว่าจะลากอันนี้นะครับ ลาก A ลงมาตั้งฉากกับ แอล สาม เนาะ พอลาก A ลงมาตั้งฉากกับ แอล สาม เกิดอะไรขึ้น เกิดสามเหลี่ยมเนาะ โดยที่สามเหลี่ยมเนี้ย เอ บี ส่วน เอ ซี เท่ากับอะไรครับ ส่วนสูงนี้หารด้วยส่วนสูงนี้แต่ส่วนสูงสองส่วนสูงเนี้ยเป็นอะไรครับ เป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับแค่ เส้นขนานเนาะ ดังนั้นถ้าผมลากอันเนี้ยมันก็จะเกิดเหมือนกันใช่ไหม คือสุดท้ายแล้วสองอันมันเท่ากับสัดส่วนของเส้นขนานซึ่งเส้นขนานเนี่ยเป็นเป็นตัวเริ่มอยู่แล้วมันเลยเป็น invariant นะครับของเส้นขนาน ระยะห่างของเส้นขนาน มันขึ้นอยู่กับเส้นขนานนั้นนะ invariant นั่นแหละ อ๋อ อ่าพิสูจน์เนาะนี่พิสูจน์ไม่ยาก ลากนะครับ A ลากเส้นส่วนของเส้นตรงนะ ส่วนของเส้นตรง จาก A นะ มาตั้งฉาก กับ แอล สาม ที่ B เนาะ แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรงจาก A prime นะครับ มาตั้งฉากกับ แอล สาม ที่ B prime เนาะ อ่า D เฉยๆเนาะนี่ D prime นะครับ เอ ดี นะ ตัด แอล สอง ที่ E แล้วกันเนาะแล้วก็ และ เอ ดี อันนี้ให้เนาะแล้วก็ให้ เอ ดี prime นะครับ A prime D prime ตัด แอล สอง ที่ B prime นะ จากทฤษฎีบทของเทลีสนะครับ จากทฤษฎีบทของเทลีส จะได้ว่า เอ ดี ส่วน บี ซี ใช่ไหม เท่ากับ เอ อี นะครับ ส่วน อี ดี เนาะ และ A prime B prime ส่วน B prime C prime นะครับจึงเท่ากับอะไรเอ่ย เอ E prime เนาะส่วนด้วย E prime E prime ส่วนด้วย E prime B prime ถูกไหม เส้นขนานเนาะมันมีเส้นสองเส้นนี้นะครับ ได้อะไรเอ่ยคำนี้ แต่ เอ อี ส่วน อี ดี เนี่ยที่จริงแล้วมันเท่ากับ A prime E prime ส่วน E prime D prime เนาะมันเป็นความสุขมันเป็นระยะห่างของเส้นขนานถูกไหมมันเป็นเส้นตั้งฉากเนาะ อันเนี้ยดังนั้นนะครับ จะได้ว่า เอ บี ส่วน บี ซี เท่ากับ A prime B prime ส่วน B prime C prime ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ ดังนั้นทฤษฎีของเทลีสเนี่ยมันถูกย่ออะไรมันมีความทั่วไปนะครับ ก็คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นยอดที่ตัดกันก็ได้นะขอแค่ให้มี สามเหลี่ยมอ่าขอให้มีเส้นขนานวางไว้นะแล้วก็มีเส้นอะไรมาตัดนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนขยายเทลีส คิดว่าไม่น่ามีอะไร แปลกปลอมเนาะตรงนี้อาจจะโอเค คราวนี้ ขอไปดูต่อเนาะ เรามีเงื่อนไขของความคล้ายนะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจเช็คทุกอัน เราแบบความคล้ายตอนนี้เรานิยามว่ามุมทุกมุมต้องเท่ากันแล้วก็ด้านที่สมในกันต้องเป็นสัดส่วนที่เท่ากันนะ คราวนี้เราจะบอกว่า เราจะลองทำใหม่บ้าง ให้ อ่ามีทฤษฎีบทนี้มาก่อนให้ D กับ E นะเป็นจุดบนด้าน เอ บี แล้วก็ เอ ซี ตามลำดับนะครับ ที่ไม่ใช่ จุด เอ บี ซี เนาะอ่า ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนาะจริงๆนะอ่ามี เอ บี ซี นะครับ มี A B C นะ แล้วเขาบอกว่า D เนี่ย ลอกทฤษฎีบทมาดูกันดูก่อนแป๊บนึง อ่ะบัตนะครับ D E เนี่ยเป็นจุดบนด้าน เอ บี กับ เอ ซี นะครับ โดยที่ D ไม่ใช่ บี ซี เนาะ เราจะบอกว่า เอ บี ซี คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ ดี อี นะ เดี๋ยวมันต้องมีเงื่อนไขมากกว่านี้สิอ๋อ เงื่อนไขผมพิมพ์ตกไปเนาะเพราะว่ามันไม่น่าจะจริงเนาะถ้าเราเลือกจุดแรนดอมมาเนี่ยมันไม่คล้ายกันแน่นอนเนาะ และนะครับ โดยที่ ดี อี ขนานกับ บี ซี ก็คือเลือกจุดให้มันเส้นขนานเนาะ เมื่อกี้เรามี Theles เนาะ Thales ไม่ได้บอกว่ามันคลายนะ Thales มันแค่บอกว่า เอ ดี ส่วน ดี บี เนี่ยเท่ากับ เอ อี ส่วน อี ซี เนาะนี่เรา ใช้อย่างอื่นเนาะอ่ะบทพิสูจน์นะครับ พิสูจน์ยังไงว่ามันคลายต้องพิสูจน์อะไรบ้างเอ่ย ต้องพิสูจน์ว่าหนึ่งมุมที่สมในกันเท่ากันใช่ไหมอ่ะมุมอะไรเท่ากันบ้างครับ เรามีว่า มุม A นี่เท่ากันไหมเท่าเนาะ เอ่อ B A อ่าเดี๋ยวผมขอ A B C ก่อนเนาะ B A C นะฮะมีขนาดเท่ากับมุม C A B เนาะ เอ้ยไม่ใช่มีขนาดมุม D A E เนาะ มุมนี้เท่ากันเนาะเป็นมุมร่วมใช่ไหมครับ มุมนี้เท่ากันไหม เท่ากันเนาะมุม A D E อ่ะไม่ใช่ A B C เนาะ เท่ากับ A D E ไหมครับ อันนี้เป็น ทำไมถึงเท่ากันเลย เป็นมุมบน มุม นะ มุมภายนอกและมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนาะ มุมภายนอก และมุมภายใน บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัดเส้นขนานนะครับ ใช่ไหมเรารู้ว่า ดี อี กับ บี ซี มันขนานกันครับขนานกันแต่ผมขอใช้ ใช้อันนี้ได้ไหม ขนานกันมัธยมผมใช้อะไรอ่ะ ขนานกันใช้อย่างนี้บ้าง ผมจำไม่ได้นะ อ่าขนานกันมี มีมุมนี้เท่ากันแล้วมุมนี้เท่ากันแล้ว มุมนี้เท่ากันไหมครับ เท่ากันเนาะเหตุผลเดียวกันนะฮะ มีมุม เอ ซี บี นะครับ เท่ากับมุม เอ ดี บี อันนี้เหตุผลเดียวกันนะครับ มุมเท่ากันนั่นคือ นั่นคือมุม ที่สมใน กันของ สามเหลี่ยม เอ บี ซี และสามเหลี่ยม เอ ดี อี นะครับเท่ากันทั้งคู่เนาะ แต่ยังไม่เสร็จนะเพราะว่านิยามเรายังมีแค่ว่ามันต้องพิสูจน์ว่ามุมเท่ากันและด้านต้องเป็นสัดส่วนเท่ากันใช่ไหมอ่ะเราจะมาพิจารณาความยาวของด้านนะครับ แป๊บนึงนะ อ่ะ แต่ว่า เรายังต้องเนาะเรายังต้อง พิจารณา สัดส่วน ของความยาว ของด้าน ที่สมในกันนะ สมในก็คือด้านที่มันถูกจับคู่กันนะ สมในกันภาษาอังกฤษเรียกว่า corresponding ด้านที่สมในนะ corresponding side อ่าโอเค เนี่ยด้านที่สมในกันอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าด้านไหนสมในกับด้านไหนแล้วอัตราส่วนต้องเป็นเท่าไหร่นะครับ ใช้อะไรได้บ้างเนี่ย จากเทลิสมีอะไรบ้างครับ จากทฤษฎีบทของเทลิสได้ว่า มีอัตราส่วนไหนเท่ากัน เอ ดี ใช่ไหมส่วน ดี บี เท่ากับ เอ อี ใช่ไหมครับส่วน อี ซี เนาะ ถูกไหม เอ ดี ส่วน ดี บี นะครับเท่ากับ เอ อี ส่วน อี ซี เนาะ แต่ผมบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอกลับนิดนึงอันนี้เป็นเทคนิคที่ควรจะใช้นะ เทคนิคการบวกหนึ่งลบหนึ่งเหมือนเดิมนะเทคนิคการ บวกด้วยปริมาณเท่ากันนะครับคราวนี้ นั่นคือเนาะผมจะขอกลับข้างนิดนึงผมจะขอเอา ดี บี มาไว้ข้างบนเพราะผมจะใช้ ดี บี เตรียมบวก ดี บี ส่วน เอ ดี นะครับเท่ากับ อี ซี ส่วน เอ ดี ถูกไหมอันนี้คือกลับส่วนเนาะ ผมจะทำอันนี้นะครับ ดี บี ส่วน เอ ดี บวกหนึ่งมันก็จะเท่ากับ อี ซี ส่วน เอ อี บวกหนึ่ง อันนี้เหมือนแบบมีบางคนใช้ใช้อันนี้ไปแล้วเนาะตอนพิสูจน์ ในแบบฐานที่หนึ่งเนาะพิสูจน์ของปัปปุสโดยใช้เทลีสบางคนก็ได้ลอง อาจจะอาจจะใช้เทลีสแล้วใช้เงื่อนไขสุดท้ายเลยนะครับ อะบวกหนึ่งไปเนาะ คือเราตอนเนี้ยเรากลับเศษส่วนเพราะอะไร เพราะว่า ดี บี เนี่ยมันขยายต่อไปให้เป็นด้านของสามเหลี่ยมได้ ผมจะใช้ตรงนั้นนะครับ เพราะ ดี บี บวก เอ ดี เนี่ยมันเท่ากับด้านของสามเหลี่ยม ดี บี บวก เอ ดี ส่วนด้วย เอ ดี นะครับ เท่ากับ อี ซี บวก เอ อี ส่วนด้วย เอ อี นะครับ ข้างบนของอันเนี้ย ดี บี ความยาว ดี บี บวกความยาว เอ ดี อ้าว ทำไมอะ อ้าว โอเค โอเคโอเคทำไงก่อน